ดอกแรกแหกหมาน ไข่เห็ดระโงกจ้ะ ขึ้นมื้อละไข่สองไข่ก็เลยมาจอบเบิ่งหม่องเก่าจ้ะ เห็ดไข่โพนจ้ะ โอ้ ขาหลุด หน้าเขียวตุ่มหนึ่งจ้ะ มื้อนี้ลมแฮงๆ จ้ะ ตุ่มหนึ่งจ้ะ เห็ดหน้าเขียว อันนี้เห็ดไข่โพนจ้ะ ไข่เห็ดระโงกจ้ะ โอ้ย เอาบ่ได้ละจ้ะ ปวกกินเบิด เห็ดระโงกตุ่มหนึ่งเหลือมื้อวาน มื้อวานได้ไข่จ้ะ กอแดงดอกหนึ่งจ้ะ แมงเพิ่น เจ้าของเพิ่นเฝ้าจ้ะ เห็ดปวกไฟจ้ะ นี่ พุ้นอีกจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่จ้ะอีกจุ่มหนึ่ง แต่ว่าขาบ่เลิกจ้ะ นี่ ขาบ่เลิก เห็ดรังแหล่จ้ะ สองดอก เห็ดแดงดอกหนึ่งจ้ะ กอแดงดอกหนึ่ง เห็ดกอเจ้าดอกหนึ่งจ้ะ มีแมงพร้อม ขึ้นรา บ่มีคนเห็น กอแดงดอกหนึ่งจ้ะ ดอกนี้งามอยู่ ผลงานเฮาตอนนี้จ้ะ เห็ดหน้าเขียวดอกหนึ่ง ระโงกเหลืองจ้ะ ระโงกเหลืองหนึ่ง นี่ อีกตัวหนึ่งจ้ะ นี่ ไข่เห็ดระโงก กอแดงดอกหนึ่ง นี่ เห็ดไข่โพน นี่ อีกตุ่มหนึ่งจ้ะ นี่ กอแดง พุ้นดอกหนึ่ง นี่ กอแดงตูมหนึ่ง กอแดงจ้ะ นี่ เห็ดกอดอกสีออกส้มๆ นี่ แจ้งแล้วเด้อจ้ะนี่ 6 โมงแล้วจ้ะ กะเลาะย่างหาไปนำหมู่นี่ล่ะจ้ะ ดอกหนึ่ง เห็ดรังแหล่สองดอก รังแหล่อีกดอกหนึ่ง รังแหล่ดอกนี่ ดอกใหญ่แฮง เลาะหาไปนี่จ้ะ ป่าเห็ดรังแหล่ เห็ดรังแหล่จ้ะ เห็ดระโงกขาว นี่ ตูมใหญ่ๆ เลยจ้ะ พุ้นน่ะ นี่จ้ะ ไข่หนึ่ง งามๆ เลยจ้ะ กอแดงดอกหนึ่ง เห็ดระโงกขาว นี่ ตูมใหญ่ๆ เลย สรุปผลงานเฮามื้อนี้จ้ะ ก็ได้เป็นเห็ดขาวดิน เห็ดรังแหล่ เห็ดระโงกจ้ะ แล้วก็เห็ดกอ นี่ กะต่าน้อยของเอื้อยจ้ะ ฝั่งนี้ หมานๆ คือเก่าจ้า